สวัสดีนะครับ วันนี้รายการบูมจักรเพชรนะครับบูมจักรเพชร Channel นะครับขอนำเสนอนะครับพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้นำพระกริ่งศิริราชนะครับ กริ่งศิริราช แปดสิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะเป็นพระกริ่งที่ดีทั้งนอกดีทั้งในนะครับเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมนะครับในสายของหลวงพ่อเกษมก็ดีนะครับในสายคนเก็บพระกริ่งก็ดีนะครับในภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่สามกันยายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับซึ่งท่านได้ดำเนินไปเททองนะครับ พระพิธีนี้นะครับเป็นพระพิธีที่มงคลยิ่งนะครับที่มีการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับแล้วก็มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้เทพระรุ่นนี้นะครับออกแบบโดยช่างเกษมมงคลเจริญนายช่างใหญ่ในยุคนั้นนะฮะผู้เป็น สุดยอดแห่งการสร้างพระกริ่งที่สวยสดงดงามไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆที่สร้างไว้นะฮะพระรุ่นนี้นะครับสร้างจำนวนเนื้อนวโลหะพิมพ์ใหญ่นะครับพระกริ่ง หนึ่งหมื่น องค์และพระชัยวัฒน์อีก ห้าพัน องค์นะครับ มีพระบูชาแล้วก็เหรียญด้วยในพิธีนี้นะฮะรุ่นนี้นะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหลวงปู่แหวนแห่งวัดดอยแม่ปังแล้วก็เกจิอาจารย์ดังๆในยุคนั้นมากมายนะครับพิธีนี้นะครับได้รับการปลุกเสกที่วัดบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อีกหนึ่งครั้งเป็นพระพิธีใหญ่ปลุกเสกร่วมกับพิธีสมเด็จโตปี หนึ่งเจ็ด นะครับและเม็ดกิ่งที่นำมาใช้ในพระรุ่นนี้นะครับเป็นเม็ดกิ่งที่ท่านเจ้าคุณนอแห่งวัดเทพศิรินทร์ได้อธิษฐานจิต ถ้าพร้อมแล้วไปส่องพระองค์จริงกันเลยนะฮะพระกริ่งศิริราช แปดสิบสี่ ปีติดตามชมครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับองค์นี้เป็นพระกริ่งศิริราชนะองค์นี้นะครับ วิธีการสร้างพระของพระรุ่นนี้นะครับเป็นเป็นพระหล่อนะครับเป็นพระแบบหล่อฉีดนะฮะซึ่งเกิดจากการฉีดโลหะเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับซึ่งพระเนี่ยจะมีความสวยสดงดงามต่างจากหล่อโบราณที่มีความ ไม่ปราณีตเท่ากับหล่อแบบฉีดนะครับพระรุ่นนี้เนี่ย ลักษณะด้านหลังเนี่ยจะเขียนไว้เลยว่าแปดสิบสี่ ปีนะฮะศิริราชนะครับหล่อด้วยดินฝรั่งนะครับหรือหล่อฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีคราบสีขาวๆเป็นคราบดินฝรั่งนะครับติดอยู่ตามซอกองค์พระมากบ้างน้อยบ้างนะครับแล้วแต่นะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตใต้ฐานนะครับจุดสังเกตใต้ฐานจะเป็นลักษณะ เห็นรอยกลึงนะครับเห็นรอยกลึงหรือลักษณะเป็นวงเดือนนะฮะหรือเป็นแบบนี้ที่เรียกว่าวงเดือนนะครับ พระเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับใต้ใต้ฐานเนี่ยจะเป็นตอกแบบว่า จะเป็นตัวฝาอุดนะครับฝาอุดแล้วตอกย้ำเข้าไปนะครับ ในร่องของความคมชัดเนี่ยในร่องของความคมชัดนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูตรงนี้เนี่ยลักษณะของเส้นที่มีรอยขวางตัดกับเส้นที่วิ่งเป็นรัศมีออกเนี่ยต้องมีความคมชัดลึกนะ นะครับพระรุ่นนี้เนี่ยหล่อออกมาเนี่ยตรงเนี้ย จะมีบ้างนะครับที่เป็นพื้นที่ไม่เรียบหรือเป็นพื้นที่ที่หยาบๆจะมีอยู่ตรงทั่วไปนิดๆหน่อยๆ นะครับอยู่ในบริเวณด้านใต้ฐาน นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย จดจำแม่พิมพ์อย่างเดียวนะครับจดจำแม่พิมพ์ดูลักษณะของเนื้อนะครับสังเกตรอยประกบข้างนะครับสังเกตรอยประกบข้างด้านข้างจะเห็นร่องรอยของการประกบแม่พิมพ์ นะครับบางๆนะพวกนี้จะไม่จะไม่เห็นชัดต้องซูมดูเอานะฮะตรงนี้นะครับมีตั้งแต่ลักษณะตั้งแต่วิ่งบนหัวลงมาตรงแขนนะครับแล้วก็ลงไปเป็นหล่อแบบประกบนะหล่อแบบประกบแม่พิมพ์นะครับพระรุ่นนี้ลักษณะมวลสารเนี่ยนวโลหะกับดำเข้มเลยนะครับแล้วพระเนี่ยหล่อออกมาเนี่ย องค์บางองค์นะจะมีลักษณะที่เป็นแบบ เหมือนร่องรอยของตามดหรือรีดไม่เรียบนะฮะเกิดอยู่บ้างตามองค์พระเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีพระที่สวยมากและก็จะมีพระที่อยู่ในสภาพกลางๆนะครับส่วนเรื่องราคาเช่าหาเนี่ยผมรับเช่าหลักหมื่นต้นๆนะครับหลักหมื่นต้นๆพระศิริราช แปดสิบสี่ ปีนะครับส่วนพระบูชาเนี่ยก็รับเช่ายินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์เนี่ยราคาบวกลบกันนะฮะหมื่นต้นๆเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องความหายากพระชัยจะหายากกว่าพระกริ่งนะครับการเปลี่ยนมือน่าจะน้อยกว่านะครับยินดีรับเช่าทุกสภาพนะสามารถส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับค่านิยมของพระกริ่งศิริราชเนี่ยนะครับมีค่านิยมที่อยู่ในราคาหลักหมื่นบาทนะครับขึ้นไปนะครับส่วนพระชัยวัฒน์เนี่ยก็ราคาบวกลบกันนิดหน่อยนะครับส่วนเนื้อทองคำเนี่ยราคาหลักหลายหลายแสนบาท
Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ